เนี่ยบ้านชั้นเดียวหลังสีเขียวๆท่ามกลางสวนผลไม้ผสมเนี่ย เนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะ เป็นบ้านปูนนะฮะลักษณะสองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับพี่น้อง บนเนื้อที่นะครับ หนึ่งไร่สองงานกับอีกหกสิบห้าตารางวานะฮะ ติดถนนลาดยางซอยนะฮะอ่า ใจกลางชุมชนนะครับ อากาศดีร่มรื่นครับ บ้านนี่นะฮะ ปกติแล้วนี่สามารถอยู่อาศัยได้เลยนะฮะ อ่าถ้าจะมา ตกแต่งหน่อย รีโนเวทหน่อยนะครับ อันนี้ก็นะฮะ ถือว่าสวยเลย มังคุดเนี่ยที่เห็นนะฮะอายุสักยี่สิบปีเนี่ยมีประมาณสักสามสิบกว่าต้นนะครับพี่น้อง ก็นะฮะให้ดอกออกผลแล้วนะครับก็สามารถเก็บเกี่ยวในเรื่องของผลผลิตได้แล้ว ภาพพื้นสวนนะฮะอย่างที่พี่น้องเห็น ดินดีมากฮะดินดำดีมากเลยแล้วก็สังเกตได้ว่ามี นะฮะมูลไส้เดือนหรือว่าขี้ไส้เดือนเนี่ย ขึ้นเต็มเลยด้วยระบบนิเวศด้วยนะครับสภาพความชื้นเนี่ย สวนที่เนี่ยนะฮะ เขาจะนะครับค่อนข้างที่จะ รักษานะฮะในเรื่องของหน้าดินไว้นะฮะก็ไม่ได้ใช้สารเคมีแต่อย่างใดนะครับ เนี่ยมังคุดรุ่นเนี้ยฮะ อายุยี่สิบปีเนี่ยสามสิบกว่าต้นนะครับ ที่เรียบนะฮะมองง่ายดูง่ายนะครับ นี่คือส่วนบริเวณด้านหลังของบ้านนะครับ อากาศดีนะฮะอากาศดี นี่ฝนเพิ่งตกไปนะครับเนี่ย บ้านสวนก็เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยอ่า เรียบง่ายแบบนี้นะฮะ แล้วในสวนผลไม้นี้มีอะไรกันบ้างล่ะ ก็นะครับหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของมังคุดนะครับ มังคุดอายุสักประมาณยี่สิบปีเนี่ยพี่น้อง แล้วก็ยังมีเรื่องของนะฮะลองกอง แล้วก็ทุเรียนนะฮะเป็นทุเรียนโบราณนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า นะฮะ มีอย่างละกี่ต้นนะครับเนาะ เนี่ยก็จะเป็นทุเรียนโบราณนะครับทุเรียนต้นใหญ่ๆเนี่ย ที่บอกไปก็ประมาณนะฮะสี่ถึงห้าต้นนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของนะครับอ่าเป็นรองกองนะฮะอ่าลองกองเนี่ยก็อายุเนี่ยไล่เลี่ยกับในเรื่องของมังคุดทุเรียนนี่แหละก็ประมาณสิบกว่าปีสิบห้าปีนะฮะเนี่ย ลองกองนี้จะมีอยู่ประมาณสามสิบต้นนะฮะเนี่ยบนพื้นที่หนึ่งไร่สองงานกับ อีกหกสิบห้าตารางวานะฮะก็ปลูก นะครับสลับวางนะฮะเรื่องของมังคุดนะครับ ทุเรียน เนี่ยปลูกขั้นกันไว้แบบนี้เนาะ นะ ถ้าพี่น้องชอบในเรื่องทุเรียนเยอะหน่อยวันข้างหน้าก็นะฮะ อ่ามาเอาลองกองออกนะฮะแล้วก็แซมทุเรียนไปนะครับ ก็จะดีทีเดียว ด้านข้างนั้นก็จะเป็นสวนของเพื่อนบ้านเรานะฮะโดยมีร่องดิน นะครับเป็นร่องน้ำเล็กๆเนี่ยแบ่งขั้นกั้นไว้ เนี่ยฮะ คือข้ามพ้นร่องนี้ไปคือของเขานะของเราอยู่ฝั่งนี้นะฮะเนี่ย ที่กล้องแพนไปซ้ายมือนะฮะของเราอยู่ทางซ้ายนะครับเนาะ ในเรื่องของนะครับระบบน้ำ น้ำเหวี่ยงสปริงเกอร์วาล์วน้ำต่างๆนั้นนะครับสวนทุกสวนเนี่ยก็จะถูกติดตั้งในเรื่องของสปริงเกอร์น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนี่ครับอ่าเป็นในเรื่องของประตูน้ำนะ บริเวณด้านหน้าที่พี่น้องเห็นนี่นะครับเป็นนะฮะบ่อน้ำจืดนะครับหรือว่าบ่อ submerse นะฮะสต็อกน้ำจืดนะฮะ สูบจากบริเวณส่วนนี้มอเตอร์ที่เห็นเป็นโครงหลังคานะฮะ สังกะสีคลุมเนี่ยเป็นนะฮะเป็นโครงสร้างเหมือนก่ออิฐล้อมไว้เนี่ย นะครับข้างในเนี่ยเป็นน้ำนะฮะเป็นแหล่งน้ำเขาเรียกบ่อโบราณนะบ่อโบราณ บ่อใหญ่ น้ำเขียวเป็นมรกตแบบนี้นะฮะ น้ำนี่ถามว่า หมดไหมไม่หมดครับสมบูรณ์นะฮะ ใช้ตลอดปีนะฮะก็ไม่หมดเลยนะฮะสวนผลไม้นะครับก็จะติดถนนลาดยางซอยแบบนี้ฮะ โดยเริ่มตั้งแต่นะฮะมังคุดนะครับ ต้นแรกนะครับอยู่ทางด้านหลังสุดเลยนะครับพี่น้องเนี่ยต้นนี้นะฮะ บริเวณนี้ นะครับ โดยจะมีร่องน้ำนะฮะลักษณะอ่าเป็น เป็นร่องดินแล้วกันเนาะแบ่งขั้นกั้นไว้ ระหว่างสวนของเรานะฮะกับสวนเพื่อนบ้านเรา สวนของเราคือต้นมังคุดต้นนี้นะครับสังเกตง่ายๆก็คือนะฮะ เสาไฟนะครับ ประจำทางแบบนี้นะฮะต้นนี้นะ เนี่ย ก็นะครับ จะชิด ติดถนนลาดยางซอยแบบนี้ไปนะจนถึงด้านหน้านะฮะ ข้างหน้าจะเป็นนะฮะ สามแยกนะครับก็เป็นถนนลาดยางเหมือนกันนะฮะ หน้ากว้างนะฮะ ถึงแปดสิบเมตรนะครับ รูปร่างลักษณะของที่ดินนะครับพี่น้องจะเป็นลักษณะของ อาสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆเลยนะครับเนี่ย บริเวณนี้สามแยกนี้นะครับมังคุดนะฮะ ต้นแรกนี้นะครับ ติดถนนอีกด้านหนึ่งนะฮะที่เราจะไปดูกันนะครับ เป็นลาดยางซอยนะครับ จากมังคุดต้นเมื่อกี้นะฮะตรงสามแยก จะมาสิ้นสุดที่ต้น ลองกองนะฮะต้นสุดท้ายด้านขวามือ ของเรานี่นะครับ เนี่ย จะมีความกว้างถึงสามสิบห้าเมตรนะครับพี่น้องครับ โดยมีร่องดินนะฮะแบ่งขั้นกั้นไว้นะครับ สำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับพี่น้องวันนี้บ้านสวนผลไม้นะฮะพร้อมที่ดินหนึ่งไร่สองงาน กับอีกหกสิบห้าตารางวาแปลงนี้นะฮะ เปิดทำการขายกันอยู่ที่ สามล้านห้าแสนบาท สามล้านห้าแสนบาทเอกสารเป็นโฉนดนะครับ โฉนดครุฑแดงนะฮะนสสี่จ ซื้อขายถ่ายโอนก็นะครับทันทีเลยนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะฮะ ก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า คุณต้อเล่นที่ดิน หรือพี่น้องจะติดตามผมผ่านช่องทางของแพลตฟอร์ม YouTube เล่นที่ดิน Channel เป็นแฟนเพจ Facebook กันได้ที่เล่นที่ดินเพจ สำหรับวันนี้คลิปนี้เทปนี้ คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ เทปหน้า คลิปหน้า เราจะกลับมาพบกันใหม่ มีความสุขทุกคน โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ